เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีชุดที่เตรียมให้เจนแล้วด้วยนะครับนี่เจนต้องชอบมากแน่ๆเลยเพราะว่ามันมีหมวกไว้ปิดหัวเธอหัวเธอ
หัวเธอ
ตัวเอง ไปเรือนี้เหรอ
ใช่เรือมันอ่อยมากเลยอ่ะ
อ่อยอะไร
มันให้ท่า
เรือให้ท่าเนาะ ตลกแหละตลกหนึ่งมาเร็ว
นี่เรือมันดีแล้ว
ทำไมล่ะ
มันเข้าท่า สวัสดีครับผมยิวนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยิวเจน Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารวังร่มเมืองนะครับซึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัวผมเองนะครับแล้ววันนี้มาเป็นวันหยุดของผมผมเลยอยากจะชวนเจนมากางเต็นท์ที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าก่อนที่จะโทรชวนเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ทุกคนไปดูบรรยากาศร้านก่อนว่าทำไมผมถึงอยากให้เจนมากางเต็นท์ที่นี่นะครับไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศร้านอาหารวังร่มเมืองนะครับเดี๋ยวผมลองโทรชวนเจนดีกว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมครับถ้าไม่มาก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้ามาก็เดี๋ยวเจอกันนะครับไปโทรเลย
ฮัลโหลค่ะ
รับแล้วรับแล้ว ฮัลโหลเจน
จ๋า
อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
ว่างเปล่าวันนี้วันนี้วันหยุดอ่ะ
รู้แล้ว
<laughs>
<laughs> กำลังจะชวนกินข้าวเนี่ยไปไหม
เนี่ยพอดีเลยมากินข้าวที่ร้านเขาไหมมากางเต็นท์กันด้วย
กางเต็นท์เหรอ
ใช่ เพราะว่า ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยกางเต็นท์เลยจากกางเต็นท์ครั้งแรกที่นี่มาไหม
เอ้ยดีอ่ะ
เจอกันเย็นๆนะ ให้ลูกค้ากลับหมด
เขาไปถึงประมาณสี่โมงห้าโมงนะ
ได้ครับขับรถดีนะ
เล่นน้ำทันไหม
ได้พาชุดมาเลยอ๋อไม่ต้องก็ได้
โอเคค่ะ
มีชุดให้
อืมมีชุดให้ด้วย
ใช่
<laughs> โอเค เจอกันค่ะ
โอเค ครับเจอกันครับบ๊ายบาย ตกลงนะครับทุกคนคลิปนี้ได้ไปต่อนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดรอเจนนะครับก็รอเจนมาแล้วกันระหว่างไปเปลี่ยนชุดนะครับก็เจอพี่สาวพอดีครับนี่พี่สาวผมชื่อ
สวัสดีค่ะ
พี่นก <laughs> เดี๋ยวจะชวนเจนมากางเต็นท์นี่
อ๋อเหรอ
ได้ไหม
วันนี้เหรอกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวเจนถึงมาเย็นๆ
จะเอาอะไรก็บอกแล้วกันนะ
โอเค
เอาอะไรมั่งเต็นท์
เต็นท์กับอาหารปิ้งย่างอะไรเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีชุดที่เตรียมให้เจนแล้วด้วยนะครับนี่เจนต้องชอบมากแน่ๆเลยเพราะว่ามันมีหมวกไว้ปิดหัวเถิกหัวเถิกหัวเถิก <laughs> แล้วก็มีเสื้อคู่นะครับ แล้วก็กางเกงขาสั้นมากเลยอะไม่อยากให้ใส่เลยแต่ว่าไปรอดูว่าเจนมาถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้เจนถึงกันแล้วครับเดี๋ยวเราเดินไปรับที่ลานจอดรถกัน ร้อนมากเลยเดี๋ยว สำหรับใครที่อยาก ทานอาหารริมน้ำตกนะครับบรรยากาศดีๆนะครับเชิญที่ร้านอาหารวังลมเมืองนะครับอยู่ที่น้ำตกตงาช้างนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มาเที่ยวกันได้นะครับ บอกว่ามาจาก ยิวเจน Channel จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับนี่ครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เหนื่อยไหม
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปไงคลิปแรกของช่องเรา
ถ่ายวันนี้เหรอ
ใช่ถ่ายเลย
เดี๋ยวดูหน้าก่อน
<laughs> แต่งหน้าได้แล้วถ่ายนะ
ไม่ใช่แล้ว ทำไมไหนบอกถ่ายเดือนหน้าไง
ก็
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์ไงถ้าเราวางแผนไปมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์
เหรอ
<laughs>
เขาเตรียมตัวมากางเต็นท์ได้ดีมาเลย
ไม่เดี๋ยวเขามีชุดให้เปลี่ยน
เฮ้ย
ว้าว
ขาสั้นนะคุณ
<laughs>
ทุกคนคะคือจริงๆยิวไม่ให้เจนใส่ขาสั้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เขาใส่ได้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นกัน
โอเคค่ะ
มีหมวกให้ด้วยปิดหัวถึกไป
สวัสดีทุกคนอันนี้ช่องยูเจนใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องยูเจนนะคะถ่ายเร็วมากดีใจอ่ะกด
ใช่อ่ะ
subscribe กันด้วยนะเปลี่ยนชุดไป
ไป
ให้ใส่ขาสั้นได้ด้วยเหรอ
ได้
โอ้
ถ้าใส่ไปอยู่คนเดียวโดนเตะนะ
อ้าว เสร็จแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นน่ะเขาไม่รู้ว่าถ่ายวันนี้เนี่ย
<laughs> ชุดน่ารักไหมครับ
น่ารัก
เออหมวกน่ารักนะ หัวไม่ถึกเลยอ่ะ
รีบไปกางเต็นท์เถอะ ตรงไหน
<laughs> นี่มีเต็นท์นี่นะครับแล้วก็ กระเป๋า
กระเป๋าเขา
เดี๋ยวไปกางเต็นท์เราต้องข้ามน้ำไปเออนั่งเรือข้ามน้ำไป
คือปกติหนูมาร้านวังร่มเมืองแบบมาทานข้าวอะไรเงี้ยทุกคนเราวันนี้มากางเต็นท์น่าตื่นเต้นน่ะ
นิดเดียว ครั้งแรกเหมือนกันของร้านนี้ปกติเป็นคนชอบกางเต็นท์ไงแต่ว่าตั้งแต่เปิดร้านมาก็ยังไม่ได้กาง
ใช่ ไปไหม
ไป
ไปเลย
ไปเลยครับ
นะคะทุกคน
ร้านมันเป็นร้านแบบกว้างๆไงแล้วก็อากาศมันถ่ายเท
อ่ะ
ลูกค้าสามารถนั่งห่างกันได้แต่ละโต๊ะ
แล้วเขาเห็นข้างหน้าก็มีแบบเจลล้างมืออะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่มีวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อย
ค่ะนี่เราต้องข้ามน้ำนี้ไปเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนั่งเรือข้ามไปนิดเดียว
อ๋อโหอยากขี่เรือเรือเฟอร์รี่หรือเปล่า
เรือไป น้ำแค่นี้เอาเรือเฟอร์รี่มา
ไปเลยไหม
โอเคไป
เต็งไปเอาเรือเขารอตรงนี้
ได้
โอเค อ่ะ
อ่ะ
ทุกคนคะเราจะได้ขี่เรือด้วยค่ะถึงแม้จะเป็นระยะทางแค่สั้นๆนะคะแต่เราก็ได้ขี่เรือตอนนี้ยูก็ไปเอาเรืออยู่นะคะทุกคน ตื่นเต้นนะอันนี้เป็นคลิปแรกของช่องยิวเจนเลยนะคะฝากทุกคนกด subscribe กันด้วยเป็นช่องใหม่แล้วก็ อยากให้ยิวเจนไปทำอะไรที่ไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าเกิดว่างหรือว่าสะดวกไปแล้วก็เป็นวันหยุดของยิวเนี่ยเราก็อาจจะไปทำตามสิ่งที่คุณขอมาก็ได้ บรรยากาศดีมากค่ะ ตัวเอง ไปเรือนี้เหรอ
ใช่เรือมันอ่อยมากเลยอ่ะ
อ่อยอะไร
มันให้ท่า
เรือให้ท่าเนาะ ตลกแหละตลกหนึ่งมาเร็ว
นี่เรือมันดีแล้ว
ทำไมล่ะ
มันเข้าท่า
เออยำแล้วคุณยิว
เอามา
เขารู้ตัวเองอยากขี่เรือกับเขาใช่ไหม
เนี่ยเขาจะเข็นไป
อ้าว จริงไหม ได้นะดีเลย ถ้าเรือคว่ำล่ะ
โอเค
มันนักไหมอ่ะ
ไปเลย
เอาดีๆนะเฮ้ย
ทางนี้
เออ ตอนนี้เราก็กำลังเคลื่อนย้ายตากล้องอยู่นะทุกคน นี่นะคะคนนี้จะคว่ำหรือเปล่าต้องรอดูกันนะคะ เราไม่ได้ใช้สะพายนะไอไออยู่รุ่น <laughs> บายจังคุณมู่ <laughs> สบายมากเลยอะตัวเอง
บรรยากาศโคตรฟินนะบอกเลย
ใช่ ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหติดริมแม่น้ำเลยค่ะทุกคน
แม่น้ำไหลน้ำตก <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยา
จะได้ดูยิ่งใหญ่ไงคะ
<laughs> มันคือทานน้ำตกไหลทานน้ำไหล
ให้เขาช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้นะ ตัวเอง
ครับ
เขาหิว
<laughs> ย่างหมูให้อยู่ค่ะจะสุกแล้ว
รีบๆเลย
ลงไปหาปลาในน้ำมากินแทนไป เอ้า
นึกว่าเขาลงจริงๆ
คิด คิดว่าโดดน้ำลงไปเลย
ไม่น่าโยนลงไปเลยทุกคน โดนเต็มๆเลยน้ำ
เอ้า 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 ไปล้างกัน
เอาไปไหน
ไปล้างล้างในน้ำ
ใช้เขาเหรอ
ขอช่วยค่ะ
<laughs>
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ไปผลักให้หล่นน้ำนี่เหรอ สะอาดยังคะ
เสร็จแล้ว
ให้สะอาดก่อน เอามือลูบๆด้วย <laughs> ลูบใบบอลไม่ใช่ลูบขา
อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
น่ารักที่สุดเลย
มือตกกระโปรง อืม ดู
ไม่หึงยุงอ่ะยุงมาตอมแขนเขาหึงไหม
ใครจะไปถึงยุง
อ๋อ
<laughs>
เจ็บแล้วนะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อ
เราก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดมานอนกัน
เข้านอนนะคะก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะคะ วันนี้มากางเต็นท์ที่ร้านอาหารวังร่มเมืองนะคะ
ฟินไหมครับ
ฟินมากอืมอ๋อ
อ่า เดี๋ยวก่อไฟตรงนี้บรรยากาศกลางคืน
เดี๋ยวเราจะก่อไฟตรงนี้ แต่เราจะไม่ถ่ายให้คนดูแล้ว
นั่งเล่นกีตาร์กัน
เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายให้คนดูแล้ว
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวไม่แน่ว่าฝนมันจะตกไหมนะครับ
ใช่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ นี่ก็เป็น อี พี แรกของช่อง
ยิวเจน Channel
นะคะ ก็ฝากทุกคนกด subscribe ด้วย แล้วก็
ครับ
อยากให้พวกเราไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้
คอมเมนต์มา
ส่วนเราก็ไปอาบน้ำไปไหมไปเถอะโอ้ยยุงกัดเต็มแล้ว
<laughs> โอเคงั้นเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะ ไม่อยากไปเหรอ
บ๊ายบาย